วันนี้นำทุกท่านไปที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาครับ ชมเกมระหว่างนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี ครับ เปิดบ้านพบกับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด
ก็ทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี เจ้าถิ่นนะครับอยู่อันดับที่สิบนะครับเตะไปแล้วยี่สิบห้านัดก็มีสามสิบสี่คะแนนนะครับส่วนฝั่งทีมเยือน เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดอยู่อันดับที่สี่นะครับเตะไปแล้วยี่สิบห้านัดมีสี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับครับวันนี้เจ้าบ้านนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี ครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับส่วนฝั่งของทีมเยือนนะครับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับวันนี้มาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ
เอาละครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับเป็น เอสซีจี เมืองทองเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ จีดีคันยุกไหลอัมบรูออตตาร่าเริ่มต้นทางขวานะครับวันนี้นี่โอ้โหเจอเข้ามาไล่อัดยังเก็บบอลไว้ได้เอาหมุนหนีมาได้เลยครับอัมบรูออตตาร่ามีโอกาสก้มหน้าแล้วลองซัดดูโอ้โห สมพรยศต้องเซฟครับตั้งแต่เวลาผ่านมาแค่หนึ่งนาทีอีกสิบเก้าวินาทีครับยังเข้ามากดดันอยู่ครับลูกนี้เปิดไปติด เฉลิมพงษ์ เล่นกันสั้นๆโอ้โหลูกนี้แตะหนีมาแล้ว เอาละครับบอลจังหวะสองเก็บกลับมาได้ครับกรวิทย์ไหลมาบอลฉลับนิดนึงก่อนยังเก็บได้วิลเลียมพ็อปวิลเลียมพ็อปมองแล้วเปิดมีฉลับนิดนึงมงไว้ก่อนจังหวะแรกสุดท้ายต้องเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนยิงอีกทีนึงเอาติดผู้เดียวกันโอ้โหจังหวะยิงของพิชาครับ ไปโดนพวกเดียวกันแล้วจะสวนกลับเหมือนกันครับจินิคันยุกซ้ายมีขยับเติมขึ้นมาครับอับดุลฮาฟิดบือราเฮงอับดุลฮาฟิดพาขึ้นมาแล้วครับอับดุลฮาฟิดเปิดเข้ากลางมาลูกนี้ลึกเกินไปครับโอ้โห ได้เลยได้เลยพลิกได้ด้วยครับได้เลยหนีมาแล้วได้เลยดึงจังหวะแล้วยังคลองอยู่เข้าขวาด้วยลองยิงดูโอ้โหไม่ตรงครับจังหวะซัดของได้เลยครับโด่งข้ามคาน มาดูออตตาร่าพลิกหนีมาได้ลองยิงดูโอ้โห บอลพุ่งใช้ได้ครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับเอามาดูออตตาร่า วัฒนากรเปิดโด่งมาไม่มีธงด้วยครับเล่นไปก่อนแล้วครับกรวิทย์กรวิทย์แล้วก็ลองหักมาตรงกลางได้ยิงลูกนี้หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห ขึ้นนำไปแล้วครับจังหวะของไดเลครับยิงให้กับทีมเยือนครับขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์
นี่ครับจังหวะบอลเปิดยาวมาแล้ววิ่งมาจังหวะนี้ไม่มีธงนะครับ กรวิทย์จ่ายคืนกับหลังไม้ก็เดเลยครับจังหวะนี้เติมขึ้นมาแล้วก็แปเข้าไปเน้นๆเลยครับดูครับจังหวะ นี่ครับดึงบอลมาแล้วก็ให้เดเลครับแปเข้าไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โห กรวิทย์ศาสตร์ครับวันนี้แอสซิสต์ครับให้กับเดเล นี่ครับจ่ายหักเข้ามาเดเลวิ่งมาพอดีนะครับแล้วมาแปเน้นๆลูกนี้เข้าไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดครับขึ้นนำนครราชสีมามาได้ เอฟ ซี ครับจากเดเลคนนี้ครับ
แต่มีประตูแรกแบบนี้ก็น่าจะมาแล้วครับเปิดเข้ากลางเอาบ้างโอ้โหยังดักไว้ได้ก่อนครับสราวุธ เอาละครับจะขวาหรือซ้ายครับ เดนิสมูริโลครับข้ามหลอกให้จิดี้คานยุกยิงลูกนี้แล้วโอ้โหไม่ตรงกรอบครับบอลฉลับกำแพงด้วยนะครับนั่นน่ะเป็นลูกเตะมุมครับ
นี่ครับ
อืม
จังหวะนี้นะครับจังหวะกระโดดของวิลเลียมป๊อปนะครับนี่ครับเดี๋ยวต้องดูครับผู้ตัดสิน วี อาร์ จะส่งสัญญาณยังไงบ้างนะครับแต่นี่ครับ โอ้โหแต่ว่าผู้ตัดสินยังให้ลูกเตะมุมอยู่นะครับ
แต่มุมครับของจินดี้คันยุกโยนมาแล้วจังหวะนี้มงชงมาด้วยยังไงกับตัวยิงไม่ได้เคลียร์ทิ้งออกมาก่อนเลยครับโอ้โหนี่ครับ ดีดมาให้กับไดเลครับแดเลเจอสองเอาหนีมาได้ด้วยตรงกลางมีตัวสอดแดเลพามาเองแดเลก้มหน้าแล้วก็ลองยิงดูลูกนี้โอ้โหยังติดเซฟอยู่ครับอูธนชัยครับยังเซฟไว้ได้ มองยาวจอกบอลเร็วครับดูภาพช้ากันก่อน
ครับดูครับจังหวะเดเลโยกหลบไปสอง สามครับจังหวะนี้แล้วมายิงด้วยเท้าขวาครับยิง
จีดี้เปิดไม่ดีเท่าไหร่แต่บอลลูกนี้โอ้โหได้ยิงแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเปิดเหมือนจะไม่ดีแต่ว่าเสาแรกนั่นน่ะเฉลิมพงษ์ปล่อยครับแล้วเป็นเดนิสมูริโลครับยิงตีเสมอให้กับนครราชสีมามาสด้า เอฟซีเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับ
ของเจ้าบ้านไปแล้วครับดูครับจังหวะเปิดมาลูกนี้บอลโด่งมาครับตกพื้นมา โอ้แล้วเลยมาถึงเดนิสมูริโลครับนี่ครับพยายามจะกระโดดหลบเหมือนกันครับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วนี่ครับบอลตกพื้นแล้วมาเข้าทางเดนิสมูริโลครับวิ่งมาแปะลูกนี้ครับ โอ้มีผู้เล่น ตามประกบก็เป็นเดเลนะครับที่ปล่อยเดนิสนะครับ
คือเบียดให้เกมรับของเมืองทองเสียจังหวะครับโอ้พอบอลเข้ามาถึงตรงกลางที่เดนิสรออยู่ก็ตีเสมอได้เลยครับ กรวิทย์ไหลมาลูกนี้ไดเลอ้าวตัวรอดได้ครับไดเลย้อนกลับมาสุพรเปิดเข้ากลางมาเลยโดนหม่งไว้ได้ก่อนและบุสินก็เป่าจบครึ่งเวลาแรกไปเลยนะครับนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ครับเสมอกับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ก็อยู่ที่มาตรการของแต่ละสโมสรแล้วครับเอาละครับครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วครับเป็นนครราชสีมามาสด้า เอฟซี เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมบ้างนะครับ โอ้เริ่มมานี่จังหวะ ยังพยายามวิ่งไล่อยู่นะครับยังไม่อ้าวแต่ว่าดักตรงนี้ครับอดุอาเป็นทางด้านของออตตาร่าจะตอกส้นมาโอ้โห ไม่ได้วิ่งต่อครับสุพรเปิดโด่งมาลูกนี้ยังหม่งไม่ได้ก่อนครับจังหวะสองยังเก็บได้วิลเลียมพ็อปวิลเลียมพ็อปหยอดกลับมาอีกทีนึงแล้วก็เอ้ายิงลูกนี้โอ้โหยังสกัดทิ้งออกไปได้ โอ้โหลูกนี้นี่ปัดปลายมือนะครับแล้วก็เฉลิมพงษ์เคลียร์
งัดบอลขึ้นมาแล้วจังหวะนี้นะครับจังหวะจะเคลียร์ ของเอกนัทนะครับ เคลียร์ไม่ดีครับ บอลไปโดนเท้าเดเลครับ
ชิงจังหวะกับลายเกมรับของเมืองทองครับ เอาละครับจีดี้คันยุกเปิดโด่งมาแล้วก็เอ้าบอลยังไงสุดท้ายคลุกคลิกกันแล้วก็จะแฮนด์บอลไหมยิงแล้วโอ้โหผู้สินเป่าแล้วโอ้โหจุดโทษครับผู้สินเป่าจุดโทษแล้วนะครับเป็นจุดโทษของนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ครับ
ทั้งแฟนบอลทั้งนักเตะครับดูครับจังหวะนี้ชัดเจนเลยครับเป็นแฮนด์บอลนี่ครับจังหวะนี้เต็มๆเลยครับ
ประตูที่สองเขาในเกมนี้นะครับได้ไม่ได้วิ่งมาแล้วก็ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับพลิกขึ้นนำสองต่อหนึ่งแล้วครับนครราชสีมามาสด้า เอฟซีจากเดนิสมูลิโล
โอ้โหเอาจนได้นะครับแซงขึ้นนำอีกนะครับของเจ้าถิ่นนะครับ แปด้วยเท้าซ้ายครับเน้นๆครับไปซ้ายมือตัวเองครับขณะที่สมพรยศเองพุ่งไปทางซ้ายมือของตัวเองครับหลงทางไปเลยครับดูโค้ชโจติศักดิ์โพอ้นครับ
โอ้โหเกมนี้มันจริงๆครับตามกันต่อครับเมืองทองโยนเข้าใส่เหมือนกันแล้วมงจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ครับจังหวะสอดขึ้นมามงครับของวิลเลียมพ็อปครับไม่ตรงกรอบ ไดเล่ไดเล่จับบอลแล้วไหลมาจังหวะนี้ได้ลองยิงดูโอ้โหติดเซฟแล้วสุดท้ายมงออกไปได้ครับโอ้โหประลองครับมงทิ้งออกไปได้ต้องได้ต้องชมจังหวะเซฟของธนชัยเลยนะครับเนี่ย
ดูครับจังหวะบอลเปิดมาจังหวะนี้หลุดมาเดเลจ่ายให้กับวงศกรวิ่งมาแล้วยิงลูกนี้ครับแต่ว่ายังปัดไว้ได้ครับธนชัยหนูราช โอ้โหยังช่วยเสียไว้ได้ครับเล่นสั้นๆเลยครับ
วงศกรครับคืนย้อนหลังกลับมา สุพรกลับมาที่วงศกรใหม่ครับวงศกรเปิดโค้งลูกนี้แล้วก็เอาบอลตกพื้นสุดท้ายเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนยังไม่พ้นอันตรายครับจังหวะอัดกันคว่ำไปแล้วผู้สื่อท่านเล่นต่อครับจีดี้คันยุกทิ้งตัวได้ฟาวครับเป็นจังหวะฟาวของ วงศกรครับเบรกเกมเอาไว้ มาแล้วครับวัฒนากรวัฒนากรเปิดโด่งแล้วก็ลอยมาโขกโอ้โหลูกนี้โดนแค่บางๆนะครับจังหวะของวิลเลียนพ็อปครับบอลก็เลยไม่ตรงกรอบ
โอ้ดูครับจังหวะนี้เปิดมาได้ดีแล้วเลยครับแล้วจังหวะเทคตัวขึ้นหม่งของวิลเลียนป๊อปครับหม่งไม่เต็มใบครับจังหวะนี้โอ้โหสุดท้ายหม่งออกหลังไปเองครับ
อ่าแต่ก็ยังเปิดยาวนะครับทิ้งยาวขึ้นมาข้างหน้าเอาเร็วกว่านะครับนั่นน่ะอัมโรตาราบอลแรกเป็นไงสุดท้ายโอ้โหใช้แขนครับใช้แขนใบแดงแล้วครับแบบนี้โอกาสใบแดงสูงมากครับผู้ตัดสินกระเป๋าหลังครับแล้วก็ใบแดงเนี่ยแหละครับโอ้โหวัฒนากรครับตัวสุดท้ายแล้วใช้มือไปหยุดการเล่นแบบนั้นนี่เขาพยายามฟ้องผู้ตัดสินว่าโดนกระแทกจากทางด้านหลังนะครับผู้ตัดสินบอก ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดูได้ครับแต่ตอนนี้ตัดสินในสนามคือใบแดงไปก่อนแล้วนะครับ
นี่ครับจังหวะหนีเลยครับ ย้ำหม่งครับแต่ว่าหม่งไม่โดนแต่ว่าแขนนี้ไปโดนครับบอลตกพื้นครับนี่ครับหม่งโดนที่ต้องใช้มือนี้ปัดนะครับนี่พยายามฟ้องเลยครับอับดูอัตตาล่าสุดท้ายผู้ตัดสินนี่ก็เผาแล้วก็ชักใบแดงให้เลยครับกับวัฒนากร
มองเหลี่ยมแล้วครับจีดี้คานยุกยิงลูกนี้โอ้โหกำแพงยังบล็อกอยู่ครับ
ไปฉลับกำแพงออกหลังไปครับแล้วจังหวะนี้ดูปั่นครับก็ยังไปโดนศีรษะเดเลครับหม่งออกหลังไปครับและลูกติดมุมครับนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี เจ้าตัวก็เซ็งเหมือนกันนะครับ
ชัดมงคลไหลต่อมาลูกนี้วีรเทพเล่นสั้นๆแล้วเอาละครับได้เปิดแล้วครับจังหวะโยนมาตัวไกลสุพรลองยิงโอ้โหบอลกระดอนพื้นและข้ามคานครับจังหวะซัดของสุพรปินกาตาโพ
โอ้โห
วีระเทพให้มาที่ว่างโอ้โห ยังเกี่ยวอยู่ครับโอ้โหดูครับยูรอฟสกี้มุมล่างของจอนี่เสียดายเลยครับจะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกแล้วครับจีดี้คันยุกตัวไกลเดนิสมูริโลขออยู่ระว่างด้วยเปิดมาลูกนี้โล่งๆโขกแล้วก็โอ้โหติดเซฟซ้ำยังไม่ได้สุดท้ายยิงทีนึงเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นแฮตทริกของเดนิสมูริโลสามประตูต่อหนึ่งแล้วครับ
โอ้โห นาทีที่แปดสิบแปดครับ
เนี่ยครับมงทีแรกเซฟแล้วครับ ทีที่สองไม่ไหวจริงๆครับโอ้โหเรียกได้ว่าจ่อๆเลยครับ
อื ม ครับ โอ้นี้พยายามที่จะหม่งกดลงพื้นแล้วด้วยครับชิชนกวันนี้ยังทำประตูไม่ได้ครับชิชนกแต่ว่าก็เขามีส่วนนะครับในการทำประตูจังหวะนี้ครับนี่ครับยังช่วยขวางไว้ได้ครับขวางสลิงคานก็ไม่ให้เคลียร์บอลได้ง่ายๆครับ ดูจังหวะเปิดของจิจี้คานยุครับแล้วสุดท้ายนี่ครับพยายามที่เคลียร์ออกไปครับแล้วสุดท้ายมาเข้าทางเดนิสมูริโลครับ
โอ้โหนี่ครับเอสซีเมืองทองยังสู้นะครับสลิงคานบอกเพื่อนเดินเข้าไปเลยครับยังลุยต่อครับ ต้องการประตูเพื่อกลับมาสู่เกมนี้สุพรสุพรยังยึกยักอยู่ครับสุพรยังไงคือหลังกลับมาวีระเทพเท้าซ้ายจ่ายต่อมาลูกนี้สปีดมาแต่ไม่ทันครับจังหวะของปรเมศอามาดูตาร่าให้มาจินดี้คันยุกข้างในขยับแล้วให้ลูกนี้หลุดแล้วแต่ว่ามีธงล้ำหน้าแล้วนะครับยิงก็ไม่ได้อยู่ดีครับธงล้ำหน้ามาแล้วครับชิชนกยังไม่เห็นครับโอ้โห โอ้โห
เอาครับผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้านะครับจังหวะนี้นี่ครับชัดเจนครับจังหวะนี้
บอลของฉัตรมงคล สุพรสุพรก้มหน้าแล้วยิงดูโอ้โหไม่ตรงครับ
อื ม
โอ้โห ปันลองก็โยนกลับมาเหมือนกันครับเอาอีกครับแล้วตัวหลังไม่ล้ำนะครับตัวหลังไม่ล้ำแต่ยังไงเดนิสมูริโลขอเล่นก่อนผู้ช่วยผู้ตัดสินก็ไม่ยกธงด้วยครับเดนิสเปิดเข้ากลางมาแล้วจับหนึ่งจังหวะจีนี่ขันยุกยิงลูกนี้ติดเซฟซ้ำไม่ได้อีกโอ้โหยังบล็อกไว้ได้ครับไม่ยอมครับไม่ยอมเสียลูกที่สี่ครับฉัตรมงคลครับมาบล็อกเอาไว้ก่อน
โอ้โหนี่ครับพยายามช่วยเต็มที่ครับไม่ให้เสียประตูที่สี่ครับดูครับบอลยาวมาจังหวะนี้ไม่มีธงนะครับล้ำหน้าเดนิสโมริโลวิ่ง speed มาเอาครับมองเพื่อนแล้วจ่ายมาอามาดูปล่อยครับจีจี้คันยุกยิงลูกนี้ไปติดสมพรยศแล้วซ้ำอามาดูโดนขวางไว้ครับจังหวะนี้ฉัตรมงคลทองคีรี
ลุยต่อทันทีครับอัมดูอตาร่าเอาโดนชนผู้สินเป่าไหม ไม่ว่าอะไรครับยังได้อยู่ อัมดูอตาร่าสองคนครับอัมดูอตาร่าแกแกร่งจริงๆแล้วโดนเตะอีกทีหนึ่งอ้าวเป็นบอลทุ่มของ เอสซีจี เมืองทองอีกต่างหาก วีระเทพจ่ายอ้าวจับไม่ดีแล้วโดนโต้แล้วครับแทงมาเดนิสมูริโลลูกสี่ครับมีพื้นที่มีเวลามีพื้นที่มีเวลาก้มหน้าแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับสี่ประตูครับคนเดียวเหมาสี่ลูกครับ เดนิสมูริโลครับนครราชสีมามาสด้า เอฟซี สี่ เอสซีจี เมืองทองหนึ่งแล้วลีดกีตาร์โชว์สักหน่อยครับโอ้โห
โอ้โห นี่เป็นท่าดีใจประจำของเดนิสมูริโลเลยนะครับทำคนเดียว สี่ ประตูในเกมนี้ครับช่วยทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี ครับนำ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดขาดครับ สี่ ประตูต่อหนึ่งแล้วก็เป็นประตูที่ สิบแปด ครับของเดนิสมูริโลด้วยครับโอ้โหตอนนี้ไลจีครับบาลอสทาริลี่เหลือสองประตูนะครับโอ้โหแฟนบอลก็ได้ชมด้วยครับดูครับจังหวะชิชนกจ่ายให้มาเดนิสมูริโลไม่ล้ำหน้าครับกระชากมาแล้วก็แปะด้วยเท้าซ้ายลูกนี้หมดสิทธิ์เซฟเลยครับสมพรยศครับ สี่ประตูต่อหนึ่งครับเก้าสิบบวกหกครับเดนิสมูริโลทำประตูที่สี่ของเขาในเกมนี้ช่วยทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี นำ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดตอนนี้แล้วครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห
ก็ถือว่าเป็นการ ปิดเกมด้วยสกอร์ที่ถือว่าอาจจะทำให้เจ้าถิ่นนี่มีความสุขกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ สี่ต่อหนึ่งครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับเอาชนะ เอสซี เมืองทองยูไนเต็ดไปครับ
Zense Football.